รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ที่วัดนาบุญตำบลหัวทุ่งอำเภอลองจังหวัดแพร่คณะญาติธรรมลำลูกการ่วมทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างหอฉันเนื้อนาบุญนำโดยนายชาญณรงค์ทวีสุขอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้วประธานญาติธรรมลำลูกกาและคณะจำนวน สี่สิบ คนโดยมีกรรมการวัดและประชาชนในพื้นที่คอยให้การต้อนรับส่วนภายในงานนายชาญณรงค์ทวีสุขอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้วจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นพระสงฆ์จำนวนเจ็ดรูปได้ทำพิธีสงฆ์ให้กับผู้ร่วมงานเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวหลังเสร็จพิธีสงฆ์ผู้ร่วมงานได้ถวายสังฆทานและกองกฐินสามัคคีถวายแก่พระอธิการธันวาเจ้าอาวาสวัดนาบุญเพื่อนำไปสมทบทุนสร้างหอฉันเนื้อนาบุญประกอบกิจทางศาสนาและชุมชนหมู่บ้านใกล้เคียงได้ใช้สอยเพื่อประโยชน์ของสาธารณะแต่ยังไม่แล้วเสร็จยังขาดปัจจัยอีกจำนวนหนึ่งทางทีมงานญาติธรรมลำลูกกาจึงขอบอกบุญและขอเป็นสะพานบุญมายังผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านสำหรับผู้ที่มีจิตศรัทธาจะร่วมทำบุญสมทบทุนสร้างหอฉันเนื้อนาบุญสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่นายชาญณรงค์ทวีสุขอดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลำสามแก้วหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ สอง เก้า สี่ สอง
ชนรงค์ทวีสุขนะครับ ประธานทีมญาติธรรมลำลูกกาพี่นำพี่น้องจากลำลูกกานะครับวันนี้เดินทาง มาจังหวัดแพร่อำเภอลองวัดนาบุญนะครับที่จะทอดร่วมทอดกฐินที่เราก็มาสี่สิบกว่าท่านนะครับมารถบัสเดินทางมาจากลำลูกกา ก็มีจิตใจที่จะ มาช่วยสนับสนุนพระพุทธศาสนามาช่วยทางวัดต่างๆนะครับต่างจังหวัดต่างๆเรื่อยมาเราก็ทำแบบนี้ทุกปีหลักๆคือทีมญาติธรรมจะทำงานบุญกฐินหนึ่งครั้งนะครับผ้าป่าหนึ่งครั้งนอกนั้นเราก็ช่วยสังคมด้านอื่นๆเรื่อยไปนะครับเราก็ทำไม่ได้ ไม่ได้เจาะจงว่าวัดหรือจังหวัดนะครับสิ่งไหนที่ขาดเราก็ไปเติมเต็ม